ค่ะ
กล้วยงวงช้าง
พี่
อันนี้คือมันยังดิบอยู่ใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ น้องน้องแทนตะกั่วของเขามัน
ถ้าสุก จะเป็นไงคะหวาน
มันก็เหลืองๆหน่อยอะค่ะ
อ๋อ รสชาติจะเหมือนกล้วยหอมไหมคะ
ไม่เหมือนกล้วยหน้าค่ะ
เหมือนกล้วยนาค มีเม็ดไหมคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
อ๋อ ใหญ่มากเลยอ่ะ
เปรี้ยว
นี่ อันนี้คือเครือของมัน
เดี๋ยวเครือจะสวย
เครือเครือมันนี่คือ โอ้โห หนักมากเลยค่ะ นี่ ถ้าหากว่าต้นต้นมันใหญ่แค่นี้แค่ไหน
ประมาณพี่อะค่ะ
หรอสูงแค่นี้หรอโอ้โหอืม
ค่ะค่ะ
รสชาติเป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
พอพอทานได้ค่ะพี่
พอทานได้ก็คือยังอาจจะยังไม่อร่อยเท่ากล้วยหอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
ปลีใหญ่ นี่นะ อันนี้คือเทียบกับแขนคน โอ้โห มาดูได้ที่นี่นะวัดมณีวงศ์
<laughs> ค่ะ
อันนี้ร้านอะไรร้านขายอะไรคะเนี่ย
ไอศครีมกะทิสด
ไอศครีมที่สด แวะได้มาอุดหนุนตรงหน้าห้องน้ำเลยนะคะโอเค
ใช่ค่ะ
ถ้าสุกแล้วเดี๋ยวจะแวะมาดูอีกที
ค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ